วันนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ คือ nutrilite W Pack นะครับ nutrilite W Pack นะครับ 1 กล่องนะครับมี 30 ซองนะครับ 1 ซองมี 3 เม็ดนะครับ ประกอบด้วยนะครับ 1 ก็คือ Primrose นะครับ 2 ก็คือแคลแมกดีนะครับ 3 ก็คือผักและผลไม้รวมเข้มข้นนะครับ เจ้าตัว Primrose เนี่ยนะครับประกอบด้วยน้ำมัน Evening Primrose นะครับ น้ำมัน borage กรดแกมมาไลโนเลนิกส์นะครับ แล้วก็ผงขิงนะครับ สารสกัดจากตังกุย แล้วก็ส่วนผสมของไนตรัสไบโอฟลาโวนอยด์ด้วยนะครับผม Primrose นี่ช่วยอะไรนะครับ ช่วยลดอาการท้องอืดนะครับ ปรับสมดุลฮอร์โมนนะครับ ลดอาการเจ็บเต้านมนะครับ ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ลดอาการแปรปรวนของอารมณ์ด้วยนะครับ เจ้า Primrose เนี่ย มาดูเม็ดที่ 2 นะครับ เม็ดที่ 2 คือแคลแมกดีนะครับ แคลแมกดีประกอบด้วยแมกนีเซียม แคลเซียมนะครับ เกลือแร่ รวมถึงวิตามินนะครับ พร้อมด้วยสารสกัดจากอัลฟาฟาด้วยนะครับผม แคลแมกดีเนี่ยเน้นหนักไปเลยนะครับ จะช่วยในเรื่องของกระดูกและฟันนะครับ แล้วก็ช่วยในการแข็งตัวของเลือดด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับคนที่มีอายุสูงขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับและผลไม้รวมเข้มข้นนะครับ ตัวนี้จะประกอบด้วยสารไฟโตนิวเทรียนต์นะครับที่จำเป็นต่อเราเลยนะครับ เจ้าเม็ดสุดท้ายเนี่ยสรรพคุณเยอะมากเลยนะครับ ทั้งลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะครับ ทั้งบำรุงเลือดนะครับ ลดการเป็นต้อกระจกนะครับทำให้เลือดแข็งตัวเร็วนะครับ ผิวพรรณดี โอ้ ตัวนี้เยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นทั้ง 3 เม็ดนี้เนี่ยในชุดนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากนะครับ